ที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือเมื่อมีการไปยื่นฟ้องศาลปกครอง กรณีกสทช.มีมติรับทราบดีลทรูกับ ดีแท็ก
ดีแท็ก
นะแล้วก็มีสภาคุ้มครองผู้บริโภคไปยื่นฟ้อง ศาลรับไปแล้ว ตอนนี้ก็รอให้ True กับ ดี แท็ก เนี่ย เข้ามาเพื่อที่จะชี้แจงนะแต่ปรากฏว่ามีรายงานข่าว ในบางกอกโพสต์นะได้มีรายงานข่าวนี้เมื่อ สิบหก สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ฮะอันนี้คือหน้าเว็บข่าวของบางกอกโพสต์ เป็นรายงานข่าวที่ระบุว่า เอ ดับเบิลยู เอ็น ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทาง AIS อะนะได้มีการไปร้อง เพิ่มเติมต่อศาลนะได้ไปร้องขอต่อศาล ให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งห้ามควบรวม True ดี แท็ก นะ โดยที่อ้างอิง ประกาศเงื่อนไขเรื่องคลื่นความถี่นะซึ่งเป็นรายละเอียดเรื่องเทคนิค
ค่ะ
แต่นี่เป็นรายงานในบางกอกโพสต์นะย้ำนะว่า เอ ดับเบิลยู เอ็น เนี่ยไปร้องต่อศาลปกครองในคดีนั้นด้วย นะเป็นเอกชนทีนี้
ค่ะ
และ ในหน้าข่าวของบางกอกโพสต์ระบุตอนท้ายไว้ด้วยว่าเขาได้สอบถามผู้บริหารของ AIS เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราดูเต็มๆนะผู้บริหารของ AIS คุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์เนี่ยปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับคำร้องต่อศาลเรื่องนี้
อืม
นะอันนี้เป็นรายงานเบื้องต้นนะทีนี้เพิ่มเติมวันนี้รองศาสตราจารย์ดรสุชาติไตรภพสกุล ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยกรุงเทพให้ความเห็นฮะว่า ปัจจุบันนี้สถานการณ์แรกก็คือ True กับ ดี แท็ก ถ้ารวมกันเนี่ยนะถ้าเกิดว่า ดำเนินการตามมติของกสทช.คือให้รวมกันเนี่ยจำนวนคลื่นเมื่อมาเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเลยเนี่ยบริษัทเนี้ยจะมีจำนวนคลื่นถือครองคลื่นใกล้เคียงกับ AIS
อืม
พอใกล้เคียงเนี่ยก็เท่ากับว่าสูสีกันการแข่งขันก็จะสมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ
แต่พอมีกระแสข่าวว่ามีการยื่นคำร้องเพิ่มเติมต่อศาลปกครองโดยบริษัท เอ ดับเบิลยู เอ็น ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ AIS ขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามแล้วก็ขอให้คู่แข่ง ลดจำนวนคลื่นนะซึ่งมันเป็นผลตามเงื่อนไขตามคำสั่งที่เขาอ้าง โดยอ้างถึงคำร้องต่อศาลว่า มติของกสทช.ขัดแย้งกับเงื่อนไขการประมูลอะไรต่อมีอะไรที่เขาอ้างไป อาจารย์สุชาติบอกว่า ถ้าแบบนี้ ผู้นำตลาดเดิมก่อนควบรวมคือ AIS ซึ่งมีคลื่นมากที่สุด กำลังเรียกร้องบอกว่าเฮ้ยต้องคืนคลื่น ก็จะก็จะจะทำให้ รายใหม่ที่เกิดขึ้นจากการรวมระหว่าง ดี แท็ก กับ True เนี่ย แทนที่จะมีจำนวนคลื่นสูสีกับ AIS ก็จะยังกลายเป็น AIS เนี่ยมีคลื่นเยอะที่สุดอยู่ต่อไปอีก ถ้าเป็นไปตามนี้นะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ผู้นำตลาดเดิมนั่นแหละได้ประโยชน์
อื
นะในภาพใหญ่ของการแข่งขันในเชิงอุตสาหกรรม ถ้าเป็นไปตามแบบนี้นะฮะแต่ขึ้นอยู่กับศาลไง
ค่ะ
พอไปร้องแล้วศาลจะว่ายังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อื
แต่ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเดิมเนี่ยที่เขารวมกันเนี่ยเพื่อจะได้แข่งขันกับ
ม
AIS พอมีคลื่นใกล้เคียงกัน นะผู้บริโภคก็เลือกทีนี้
อา คือมันสูสีไง
ใครให้สิทธิประโยชน์สูงกว่ากัน
ใช่
มันสูสีกันแล้วไง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า ทำไปมีการดำเนินการให้ คนที่เขารวมกันเนี่ย ต้องปล่อยคลื่นออกมา
อืม
นะจำนวนคลื่นก็ยังน้อยกว่า AIS เหมือนเดิมทีนี้
ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาในทางการแข่งขันเหมือนเดิมทีนี้ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของนักวิชาการ นะเพราะฉะนั้นจับตาดูเรื่องนี้เพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยทางผู้บริหาร AIS เนี่ยก็ยังปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับบางกอกโพสต์รวมไปถึงศาลปกครองจะว่าอย่างไรเราก็ไม่อาจก้าวล่วง
ค่ะ
ทางทรูทาง ดี แท็ก จะไปสู้ยังไงเราก็ไม่อาจไปก้าวล่วงนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปมที่น่าสนใจติดตาม ซึ่งสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยสนใจปมนี้มาก
ค่ะ
นะ แล้วก็แล้วถ้าอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ อ่าไม่สนใจหรือว่าการแข่งขันมันก็จะไม่สมดุลนะถ้าอย่างนี้
แล้วผู้บริโภคก็เสียเปรียบนะ
นึกออกไหม เออแทนที่จะมีทางเลือกไง แล้วรวมไปถึงกรณี AIS วันก่อนแจ้งตลาดเดี๋ยวเดินหน้าซื้อ 3BB นะ
ค่ะ
เออแล้วแล้วยังไงล่ะทีนี้
<chuckles> ไม่เห็นเคลื่อนไหวเลย
ถือว่าเพิ่มอำนาจผูกขาดไหมเป็นการผูกขาดอ้าวไม่ใช่เพราะว่ายังมีทรูอยู่นี่
เอ อ
อ้าวแล้วโทรศัพท์มือถือก็ยังมีทรูอยู่ก็ยังมี
อืม
AIS อยู่อ่ะ
มันก็ดูย้อนแย้งนะคะ
ใช่ไหม
เออ
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ต่อไปเพราะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เอกชนมหาศาล
ค่ะ
ทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยมีทางเลือกเท่านั้นแหละแล้วเป็นทางเลือกที่มีการแข่งขันสูสีกันด้วย
อืม
นั่นน่ะจะเป็นคำตอบว่าเป็นประโยชน์ที่ผู้บริโภคจะได้รับในอนาคตนะเดี๋ยวเราพักก่อนครู่เดียวนะครับกลับมาช่วงหน้ามาติดตามคดีต่างๆในต่างจังหวัดแล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดงานกาล่าดินเนอร์
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาฮะ